สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ปั๊มน้ำ 3 in 1 นะครับผม ปั๊มน้ำ 3 in 1 ที่ผมพูดถึง มันเป็นปั๊มน้ำประมาณ 5 วัตต์นี่แหละครับ 5 วัตต์ เป็นปั๊มน้ำแบบไม่ใช่ปั๊มน้ำ อะไรนะ อย่างเช่นปั๊มน้ำจุ่มเนี้ยไดโว่อย่างเงี้ย อันนี้มันมีทางออกสองทางนะครับ เข้าแล้วก็ออกอย่างเงี้ยมันทำได้ แต่ถ้าพวกไปปั๊มน้ำไดโว่ที่ว่าปั๊มดูดตื้นที่ไม่มีตัว เสียบสายออกซิเจนมันไม่ได้ อันนี้มัน ได้ทั้งปั๊มน้ำแล้วก็ได้ทั้ง ออกซิเจนในตัวนะครับ แล้วก็ ผมมาเอามาประดิษฐ์เอานิดหน่อย คือโดยการตัดขวดเนี่ยครับของมิขวดน้ำลิตรขวดใหญ่นะมิเนเล่เนี่ย ตัดก้นมันใช่ไหมตัดก้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ยัด ใยแก้วละเอียดเข้าไปนะฮะแล้วก็เจาะรูข้างๆหน่อย โดยการเจาะไม่ให้เกินไอตัวโลโก้มันเนี่ยครับตั้งแต่นี้ไป ข้างบนนี่จะไม่มีรูนะครับ จะมีรูแค่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะดูดสิ่งสกปรกเข้าไป ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ตรงรู จะมาออกตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค อันนี้คือเป็นได้ทั้งปั๊มน้ำวนแล้วก็ตัวกรองไปในตัว แล้วก็ตัวให้ออกซิเจนไปในตัวด้วยนะครับ ที่ผมมาทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งออกซิเจนของผมมันค่อนข้างจะเสียงดังนะครับ แล้วก็ บ้านผมติดกับบ้านของคนอื่นเขา นะฮะติดกับเนี่ย หนึ่งหลังฝั่งนู้นนะครับหนึ่งหลังสองหลังแล้วก็ตรงนี้อีกหลังหนึ่งนะครับ เกรงใจเขาครับ ผมก็เลยเลือกวิธีที่จะทำแบบนี้ดีกว่า เสียงจะเงียบมาก เสียงเงียบมาก แล้วก็ได้ออกซิเจนเท่าตัวด้วย ทำไมถึงได้ออกซิเจนเยอะนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวผมจะบีบสายให้ดู บีบสาย อันนี้คือ ต่อมาจากปั๊มนี่นะครับ ผมไม่ได้ให้อากาศดูดเข้าเอง ผมเลือกที่จะใช้ ปั๊มออกซิเจน ปั๊มเข้าไป ในปั๊มน้ำอีกทีนะครับ เพื่อที่ว่าอากาศได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับผมว่า ถ้าโดยกันถ้าไม่มีออกซิเจนแล้ว ไม่มีออกซิเจนจากปั๊มเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะบีบสายนี่ก่อนนี่นะ นี่เลย เป็นอย่างนี้เลยฮะ มีแค่น้ำดันออกมาเปล่าๆนะครับ แทบจะไม่มีออกซิเจน ผมจะปล่อยนะครับ นี่เห็นไหม 3 in 1 นะครับ อันนี้คือของแท้ฮะ เสียงจะเบามาก ได้ทั้งตัวกรองด้วย ปั๊มด้วย ออกซิเจนด้วยไปในตัว แล้วก็เปิดได้ 24 ชั่วโมงครับเนี่ย ผมทดลองตั้งแต่เมื่อวานละ จนตอนนี้ก็กุ้งก็ไม่มีอาการอะไร กุ้งก็อยู่ดีมีสุข และน้ำรู้สึกจะดีขึ้นนะครับ ข้างล่างนี่เป็นตะไคร่นะครับ ผมไม่ต้องห่วงธรรมดาโดนแดด แล้วผมก็ใช้น้ำบาดาลในการเลี้ยงด้วยเนาะ ตอนนี้กุ้งก็กำลังหลบอยู่ นะฮะ ไปปั๊มน้ำ 3 in 1 นี่ฮะ หลบอยู่นู่น นะ นี่ฮะ เสียงจะเงียบมากครับผมได้ทั้งตัวกรองด้วยได้ทั้งปั๊มด้วยได้ทั้งออกซิเจนด้วย ผมใช้ปั๊มออกซิเจนนะครับอัดเข้าตรงเนี่ยฮะตรงข้อต่อนี้นะครับผมจะมีข้อต่อข้อออกแล้วก็อากาศเข้าจริงๆอ่ะไม่ต้องใช้ปั๊มก็ได้ แต่ว่ามันออกซิเจนออกไม่ค่อยเยอะมันไม่ค่อยแรงอะครับ ผมอัด ออกซิเจนเข้าไปอีกมันจะแรงขึ้นเท่าตัวแล้วก็ออกซิเจนก็ได้เท่าตัวเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหนอยากลองทำดูก็ทำดูนะครับผม แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีหัวทรายด้วยประหยัดไปด้วย ประหยัดหัวทรายไปเยอะเลย เนี่ย ได้ทั้งออกซิเจนได้ทั้งปั๊มได้ทั้งกรอง ผมจะลองใช้แบบนี้ไปสักพักก่อนดูก่อนว่าดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนใหม่ก็ได้ แต่ถ้าแบบนี้ผมคิดว่ามัน work กับผมมากเพราะว่าเสียงก็ไม่ดังเลย ไม่รบกวนข้างบ้านด้วย โอเคครับขอบคุณครับ